ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมาก ไอเดียตันไม่รู้จะทำอะไรดี ผมเลยต้องไป ก๊อปเขามา เป็นไอเดียที่มันปกติมันมีเคยทำมาก่อนแล้วนะแต่พอดี แบบไม่มาเคยทำ พูดทำไมวะเนี่ย ลิ้นพัน ไอเดียเนี้ยมันเคยมีคือมีการทำมาก่อนเมื่อหลายปีที่แล้ว ซึ่ง ผมไม่รู้จะทำอะไรดีผมเลยต้องมาทำนะครับ นั่นก็คือการที่เราจะโดดร่มลงไปที่พีคการที่เราจะโดดร่มลงไปที่พีค
คือการที่เราจะโดดร่มลงไปที่พีค
มันจะมีป้ายโฆษณาอยู่ตรงพีคให้เราโดดลงไปแล้วเราอยู่บนนั้นตลอดอ่ะ จะดูว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ผมแนะนำมา ผมแนะนำให้เอา ตัวทนหมอกน่าจะฟอร์ดนี่แหละ ให้มาด้วยมันจะได้ทนหมอกเผื่อผมไม่ภูมิใจนะนะ ถ้า ทุกคนอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้เราเข้ากันมาในเกมแล้วนะครับผม ซึ่งตามที่บอกไปเราลงที่พีคเลย ส่วนอุปกรณ์ที่ผมเอามานะจะมี ตาสังหารกับเครื่องตรวจจับคนนะ ซึ่งแต่เนี้ยคุณต้องระวังอย่างหนึ่งเลยคือ คุณต้องลง ตรงต้องให้ตรงป้ายนะ เอออย่างหนึ่งนอกจากฟอร์ดผมแนะนำให้เอาก้างมาด้วยเผื่อมีคนลงกับคุณ และสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีใครลงละแต่มันก็ยังมีบ้าง นี่ ซึ่งปั๊มผมไปฉี่ก่อน มาแล้วกลับมาแล้วนะ ซึ่งผมแนะนำว่าให้คุณเอาไอ้นี่มา เสลี่ยงให้คุณเอาคนควิดมามันจะได้ดับไอวอลให้คุณ นะ ไม่ต้องเสียงเสียงอะไรกกักกักผมเดินอยู่ เพราะถ้าถามว่าทำไมสมมติมีคนมาสองฝั่งให้คุณวางไอวอลฝั่งหนึ่งเลยก็ได้ ซึ่งผมแนะนำนะพอคุณ เออ แนะนำ ให้คนไอ้นี่ หาอะไรดูหรือหาอะไรทำก็ได้ เช่นอะคุณมีคอมคุณก็เล่นในโทรศัพท์ไปแล้วคุณก็เปิดคอมดู แต่ผมแนะนำให้คุณดูโทรศัพท์ด้วยเผื่อมีคนยิง เพราะว่าถ้าสมมติคุณสนใจอยู่แต่คอมคุณโดนยิงตายผมก็ไม่รู้ด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งในการใช้วิธีนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ ดวงครับ คุณต้องวัดด้วยว่าวงคุณจะอยู่กับคุณนานเท่าไหร่ ส่วนถ้าใครมีเสียงพูดจากข้างนอกก็ขออภัยด้วย ได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยเหมือนกัน มันร้อนอะ แนะนำให้เอาอโลกมาได้เวลาโดนยิงจะได้กดดูได้ skill เนี้ย ผมยอมลงทุนกับ skill นี้เพื่อคุณผู้ชมเลยนะครับผม ผมลงทุนขนาดไหนยังไม่กด sub ผมอีกเหรอ แล้วก็ เอ เอฟ เค ยาวๆไปเลย ขอผมขอถ่ายหน้าปกแป๊บ
หรืออะไรก็ได้ว่างๆอย่างผมไม่มีอะไรทำกดทับเองแต่ว่ากดให้ระวังระวังอย่าระวังรูคนด้วยนะเดี๋ยวโดนยิง เอ้ยคนคน ถ้าเกิดถ้ามีคนฝั่งเดียวอยู่สมมตินะ อยู่ฝั่งเนี้ยที่ผมหันหน้าไปเขาคนเอียงมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลย
รอบนี้วงไม่ค่อยเป็นใจดูวงดิ ผมอยู่ขอบวงแต่ว่าได้อยู่
จะตัดภาพตอนที่มีอะไรนะถ้ามีอะไรผมจะตัดภาพตอนที่ใกล้จบหรือผมขี้เกียจแล้วจะปิดคลิปเลยบายเจอกัน
ว่าอยู่ที่ต้นๆแล้วก็อยู่ให้อยู่ไปเลยก็ได้ครับ สำหรับใครที่ไม่รู้อยากอยู่ต่อก็กดได้เลย เพราะหมอกมันจะยังไม่ค่อยแรงไง วิ What? What the fuck? ไอ้เหี้ย เรามาดูกันว่าแต้มผมบวกเท่าไหร่ แบบผมอยู่ก็โง่แบบนี้เลยนะ เมื่อกี้สาม มันก็ไม่แปลกหรอกจริงๆเพราะเราก็อยู่โง่ๆแบบนี้ไปไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สมมติส่วนเพราะฉะนั้นผม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาอัดคลิป อัดคลิปเพราะไม่มีอะไรลงก็เลยมาต้องมาอัดคลิปของคนที่เคยทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนใครก็ไม่ชอบก็กด dislike ไปแล้วก็ไปไกลจากช่องผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย